1 2 3 สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ พ้อกันทั้งสองสาธิตคือเก่าพี่น้อง พร้อมน้องเปรมมื้อนี้ บรรยากาศค่ำๆฝนตกพี่น้องเสียงอาจสิ สะสะเนี่ยจักหน่อยเอากินแล้วบ่นี่อ๋อบ่พูดพร่ำทำเพลงกินเลยได้เมนูหยังบอกพี่น้องหน่อยติล่ะ เดี๋ยวบอก FC แหน่ไว้ลูกไว้
ขอโทษ
ไข่ทอดทอดก็ทอดเองพี่น้องเอ้ย เอา เมนูมื้อนี้ซุปบักแข้งพี่น้อง
บอกเพื่อ
ซุปบักแข้ง ซุปบักแข้งแบบบ้านๆคือเก่าพี่น้อง ป่นปลาใส่ นี่มีกุ้ง กุ้งลวกพี่น้องอันนี้แจ่วบองพี่น้องใส่กับ ผักหลายๆผักกระโดนมีผักกระโดนนะพี่น้องโอ้ยผักหลายมื้อนี้เอาใส่กับข้าวเหนียว10 บาท แซ่บๆกันเลยพี่น้องก่อนที่ชมคลิปก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่พี่น้องทั้งสองสาธิตจังสิบ่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุญขอบคุณพี่น้องคือเก่าที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับเนาะขอบคุณครับอ้าวว่ากันไปเลยบาดนี้ สิจวดเบิ่ง แบบคุยเลย ซุปแข็งๆ ผักกระโดนซ่อนพี่น้องโอ้ ลาบปลาเหนียวยังมืออยู่ ซุปบักเขือพี่น้องเอ้ยโอ้ยซุปบักแข้ง ปรุงก็ปรุง เข้ากันบ่ เข้ากันคือเก่า คิดอยากมาโดนเนาะซุปบักแข้ง มันหอมเลยพี่น้อง แซ่บกว่าซุปบักเขืออีก เบิ่ง แจ่วบองมึง หอมข่าน้ำ <laughs> ว่า เจ้าของไข่เจียวไปไสน้อ กินเบิดซะเนาะนี่เนาะ ร้อน ต้องคุยคำใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ชุบบักแข่ง ต้องลองเลยพี่น้อง ข้าวฮ้อนๆ แจ่วบองพี่น้อง หอมข่า กุ้งอ่อน อืม
เก็บ
อร่อยนะ
อ๋อ
อืม ไม่เห็นเอาทั้งร้านมาอยู่
อ๋อ อืม
เอาสวยแล้วก็เอาจบ
เฮ้ย
อืม เปลือกมันอ่อนๆกุ้งอ่อนมั้ง
แม่มันก็จับหู
อืม เปลือกมัน นิ่ม แกะบ่เป็น
แล้วเมื่อไหร่จะได้กิน เพราะว่าลูกแกะจะ แกะข้างนี้กินข้างหน้า
เกลือก็มีหนอนเนาะ <laughs> นะกินไปละ กินหนอนไปหนึ่งตัว แซ่บบ่ อร่อยไหม
ทำไมมันแปลกๆหนอน
เกลือ มันลวกห่อน เอาใส่ถุงห่อน
พ่อ นกเต็มเลยพ่อ มันคือนกอะไร
กระจิบ
ทำไมมันเกาะเต็มเลยอ่ะ พ่อทำไมมันเกาะเต็มเลยอ่ะพ่อ ตรงนั้น
โอ้ จะแซ่บแก แซ่บบ่ คุยโผล่เลยพี่น้องบักแข่ง
อืม
แค่บ่เป็นบักกุ้ง
จบคลิปแล้วหรือว่า
ห่วยอิ่มพอกินแต่โดนนะ
อ่ะ อ๋อ
โอ้คักพี่น้อง ซุปบักแข่ง กินซ้ำนี่ล่ะครับพี่น้องบ้านเฮา <coughs> ซ้ำนี่ก็โอ้แล้วแรงแล้วง่ายไปแล้ว เอา ฝากพี่ตอนน้องไว้ประมาณนี้เนาะครับเนาะ มักกะกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณพี่น้องอีกเทื่อที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้อง มืดแล้ว <laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ผมกับน้องเปรมอำลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> เว้าบ่ได้เต็มปาก